น้องท้องผูกมียาเหน็บไหมคะ มีค่ะคุณแม่ในเด็กจริงๆแล้วมันจะมียาเหน็บที่เป็นแท่งเหมือนขี้ผึ้งนะคะ ก็จะมียาเหน็บสำหรับท้องผูกก็คือเป็นกลีเซอรีนเหน็บค่ะกลีเซอรีนแท่ง แล้วก็มียาพาราเซตามอลเหน็บเพื่อลดไข้นะ ที่เคยที่เคยแนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่จะมียาเหน็บรักษาริดสีดวงอีกทีหนึ่ง ซึ่งวิธีการเหน็บอะค่ะ พูดให้ชัดตรงนี้นะคะว่าเหน็บตรงบริเวณทวารหนักของลูก อ่าหลายคนถามว่าเหน็บข้างนอกหนีบเฉยๆไหม ไม่หนีบนะคะ เอาสอดไปข้างในรูทวารหนักนะ เอาลึกเท่าที่พอจะลึกได้ แล้วเอาขาหนีบไว้นะ หรือว่าแบบปิดเหมือนกับว่า <laughs> บีบไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเหน็บไปนะ แล้วก็ปล่อยมันหลุดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ประสิทธิภาพยาก็ไม่เต็มที่โดยปกติประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ อุณหภูมิร่างกายมันจะหลอมทำให้ตัวยาเหน็บหรือขี้ผึ้งมันละลาย แล้วก็ดูดซึมตัวยาไปออกฤทธิ์นะคะ